Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนะว่า ชาวราศีกันย์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ใน เดือนมกราคมนี้นะคะ ในช่วงต้นปีแบบนี้นะ เหมือนเดิมนะคะไพ่ไม่ตอบเอาใจใครไม่ตอบ โกหกใคร เพราะว่าไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ เราเหมือนเดิมนะคะ เราจะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกันย์ด้วยนะ ไพ่ใบแรกนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ในอดีตนะ คุณได้ไพ่10ดาบ คุณโดนหักหลังมาหรือเปล่า 4เหรียญ แล้วก็ไพ่เดท Third Party และก็ไพ่10ไม้ 10 ไม้ แล้วก็ได้10ดาบด้วยนะ ได้ไพ่ Major Arcana คือไพ่ Death นะ ได้1ใบ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะคะ ที่ได้ไพ่10ดาบนะ สำหรับไพ่10ดาบเองนั้นนะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันย์เองในอดีตเหมือนโดนหักหลังนะคะ จาก คนรอบข้างหรือว่าจากคนที่คุณไว้ใจนะ อาจจะเป็นกรณีของการ โดนหักอกด้วยก็เป็นไปได้นะ อกหักเสียใจนะ อันนี้คือมันมีเกณฑ์เป็นไปได้เนาะ ในเนื้อไพ่มันบอกอย่างนั้นนะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ แล้วถ้าทำธุรกิจในอดีตที่ผ่านมาคุณมีเกณฑ์ที่โดนโกง โดนหักหลังเนาะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะ มันเหมือนอาการคนอิดโรยนะ ใกล้ตายเกือบตายแต่ก็ไม่ตายเนาะ ยังหายใจรินโรยรินอยู่นะ อันนี้คืออาการของชาวราศีกันย์นะ ต่อมาคือไพ่สี่เหรียญนะคะ สำหรับไพ่สี่เหรียญเองนั้นนะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาว ราศีกันย์เองนั้นนะ คุณเป็นคนที่กักความสัมพันธ์นะคะ หรือเรียกได้ว่ากักเพื่อที่จะเก็บไว้คุยในยามเหงาหรือ เพื่อฆ่าเวลาอะไรก็ตามเนาะ แต่จากที่ดูในไพ่นะ มันไม่ใช่แค่ฝ่ายราศีกันแค่คนเดียว มันอาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เนาะ พูดได้ง่ายว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ชอบกักความสัมพันธ์ หรือกักเอาไว้ทุกคนเพื่อที่จะคุยกับทุกคนนั่นเองเนาะ มันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือ คุณ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะ ในอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องของความหึงหวงความหวงของเกิดขึ้น ด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่เดทนะสำหรับไพ่เดทเองนั้นเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะ มีชาวราศีกันไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับเวชภัณฑ์ยาอาจจะเป็นหมอพยาบาลนะเกี่ยวกับสาธารณสุขอย่างนี้ก็ การงานของคุณก็เป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นด้วยดีนะในอดีตที่ผ่านมานะคะ นะกิจการงานก็ไปได้ดีนะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะชาวราศีกันนะคะคุณพยายามที่จะ move on ออกจากสิ่งเก่าๆนะจากที่ดูแล้วคุณเจ็บมาเยอะนะในเรื่องของความรักการที่โดนหักอก โดนคนรักหักอกโดนเพื่อนหักหลังโดนคนที่รู้ใจนี่หักหลังทางธุรกิจอะไร มันมีหลายๆเรื่องนะให้ชาวราศีกัน ที่จะพยายามที่จะ move on ออกจากสิ่งเหล่านั้นนะ คุณก็ move on นะก็ move on เรื่อยๆนะคะก็พยายาม move on อยู่ในช่วงนี้นะแต่ก็ยังรู้สึกว่า หวงของที่เคยเป็นของคุณอยู่นะยังรู้สึก หึงรู้สึกหวงแฟนเก่าหรือคนรักเก่าอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนรักเก่าของชาวราศีกันก็ยังรู้สึกหึงหวงชาวราศีกันอยู่นะ ในช่วงอดีตนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาก็ยังหึงหวงคุณอยู่นะถ้าคุณจะคบกับคนใหม่หรือจะ move on เพื่อที่จะมีรักครั้งใหม่เขาก็ยังมีการส่องคุณแล้วก็ ยังแอบหึงแอบหวงนะคนคนนี้เป็นคนที่หวงของนะ ต่อมาคือไพ่ Third Party นะสำหรับไพ่ Third Party เองนั้นมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันนะ จะได้พบกับคนเก่าหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่าแฟนเก่านะจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขายังคิดถึงคุณนะคะเขายังรู้สึกหวงรู้สึกหึงคนคนนี้เป็นคนที่หวงของนะ หวงสิ่งที่ตัวเองที่เคยเป็นตัวของตัวเองนะมันจะออกแนวประมาณหวงก้างด้วยนะคะ แต่มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะมี คนรักเก่า เพื่อนเก่านะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันนะ ในปัจจุบันนี้เขาก็ยังวนๆเวียนๆอยู่นะจากในอดีตเขาก็ยังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตของชาวราศีกันนะ อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาอาจจะคิดถึงคุณยังมีความผูกพันยังมีความหวงก้างอยู่เนาะถ้าคุณจะมีคนใหม่ก็จะแสดงอาการหึงหวงอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของไพ่10ไม้นะ ไพ่10ไม้รู้สึกว่าคนที่ ทำงานหนักนะคะหรือ มันมีงานมารุมเร้าคุณมากมายที่จะต้องทำงานหนักแทบจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัว หรือเวลาให้กับตัวเองเลยนะอันนี้คือชาวราศีกันในอดีตนะคะ บางคนนะชาวราศีกันนี่เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวด้วยซ้ำไปนะ แล้วชาวราศีกันมีอาการเป็นไมเกรนบ่อยๆนะคะปวดไหล่ปวดแขนบ่อยๆด้วย นะเนื่องจากว่าอาการที่อาจจะทำงานหนักคิดมากคิดโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้นะคะ งานหลายๆเรื่องมันรุมเร้าเข้ามาเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนอาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นไปได้ยากนะมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา ให้คุณสองคนจะต้องพิสูจน์ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันให้กับชาวราศีกัน นะว่าปัจจุบันชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันนะ9ถ้วยคุณมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ และก็มีความคาดหวังในการทำงานสูง และก็อารมณ์อาจจะหงุดหงิดหน่อยนะในปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ อัศวินถือถ้วยมีใครบางคนมีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกันนะ ในช่วงนี้นะคะเขาหลงเสน่ห์คุณเขารักคุณนะเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะเขาเป็นคนในเครื่องแบบด้วยแหละนะคะแล้วก็ได้ไพ่ถ้วยอีกนะ โอเคได้ไพ่ Major Arcana 3ใบจากที่เราเปิดทั้ง5ใบนะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกไพ่ใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่า ความรู้สึกของชาวราศีกันนั้นในช่วงปัจจุบันคุณมีความมั่นใจในตัวเองนะ คุณมีความมั่นใจว่าตัวเองมีฐานะพอนะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี นะ ถือได้ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะชาวราศีกันมีความมั่นใจในตัวของคนรักของคุณมากนะหรือคนรักของชาวราศีกันมีความมั่นใจในตัวของชาวราศีกันก็ได้นะ ไพ่มันสามารถสลับกันได้ไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะที่มีความมั่นใจ ให้กันและกันนะคะในช่วงนี้นะ มั่นใจมากว่าความสัมพันธ์ของตัวเองนั้นมันจะต้องไปได้สวยมันจะต้องไปได้ดีเนาะ ถือได้ว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร อีโก้สูงนะมีความมั่นใจในตัวเอง มากนะ ในเรื่องความรู้สึกให้กับแฟนเช่นเดียวกัน คุณก็รักเขานะมั่นใจในความสัมพันธ์ว่าอย่างนั้นเหอะนะคะไพ่ใบต่อมาคือ Page of Wands นะคะสำหรับไพ่ Page of Wands เองนั้นมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันย์ มีความคาดหวังในงานนะคะ มันเป็นผลงานที่คุณมีความคาดหวังนะ และคุณว่าก็คิดว่ามันจะออกมาดีที่สุดนะบางคนอาจจะคิดโปรเจกต์ที่จะเสนอ หัวหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็มีความคาดหวังสูงว่าหัวหน้าจะพอใจในชิ้นงานนั้นๆนะหรือบางคนอาจจะไปเสนองานหรือว่าไป present งานอะไรอย่างนี้นะคะคุณก็ทำได้ดีนะคะแต่คุณอาจจะตั้งเป้าหมายไปสูง เกินกว่าตัวเองไปนิดนึงนะบางทีคุณก็ควรที่จะตั้งเป้าหมายให้แบบ ไม่สูงจนเกินไปบางทีมันก็จะต้องมี เรื่องให้ผิดหวังเล็กๆน้อยๆบ้างนะมันจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียใจนะคะ ขอให้หวังแต่พอดีก็แล้วกันเนาะเหรียญยังมี2ด้านเลยนะคะ ต่อมานะคือไพ่ Temperance นะสำหรับไพ่ Temperance เองนะ ในปัจจุบันนี้ชาวราศีกันย์มีเรื่องให้หงุดหงิดนะ บางคนนะอันนี้สำหรับบางคนนะ ชาวราศีกันย์ก็จะพยายามที่จะ move on นะ move on จากความรักเก่าๆนะก็พยายามแล้วนะแต่มันยัง move on เป็นวงกลมอยู่เนาะ มันยังมีเรื่องความรักความผูกพันนะยังมีเรื่องความหึงหวง ยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่อะไรประมาณนี้นะคะมันมีเรื่องแบบนี้ เข้ามาในปัจจุบันของชาวราศีกันย์ด้วยจึง ไม่สามารถที่จะ move on ได้เนาะ แต่บางทีก็ move on จนแบบหนักหน่วงนะแต่ก็มันก็จะกลับเป็นมาเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะทางที่ดีก็ขอให้ move on เป็นเส้นตรงดีที่สุดนะ แล้วไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันย์ไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ชาวราศีกันย์นะมีเกณฑ์ที่จะย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่นะบางคนอาจจะสร้างบ้านเสร็จบางคนอาจจะย้ายที่อยู่เพราะว่าอาจจะได้งานใหม่ด้วยนะ ถือโอกาสย้ายใหม่พร้อมๆกันเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาไพ่ Knight of Cup นะสำหรับไพ่ Knight of Cup เองนั้นนะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันย์จะมีคนในเครื่องแบบมารู้สึกดีๆหรือ ว่าจะมาชอบพอชาวราศีกันย์นะในช่วงนี้นะคะ คนในเครื่องแบบอาจจะเป็นทหารตำรวจรวมไปถึงอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เอาเป็นว่าบุคคลในเครื่องแบบว่างั้นเหอะนะ คือเขาก็พยายามที่จะเข้ามาแต่เขาไม่ได้เข้ามาแบบจู่โจมนะแต่เขาจะเข้ามาเรื่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพราะว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณแล้วก็ไม่อยากทำให้คุณนั้นรู้สึกอึดอัดใจในการที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ นะอันนี้คือ ความรู้สึกของคนในเครื่องแบบที่รู้สึกดีๆกับชาวราศีกันย์นะตกหลุมรักชาวราศีกันย์ซะแล้วนะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ถ้วยนะที่แสดงให้เห็นถึงชาวราศีกันย์ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่รู้สึกว่า อยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ จากที่อาจารย์ดูนะ เขาพยายามที่จะกลับไปโฟกัสกับตัวเองกลับไปรักตัวเองให้มากขึ้นนะถึงแม้ว่าเขาจะรัก คุณมากแค่ไหนหรือตัวคุณจะรักเขามากแค่ไหนเนี่ย ก็พยายามที่จะตัดใจนะพยายามอยู่นะแต่ไม่ได้บอกว่าตัดใจได้ 100% พยายามอยู่นะพยายามที่กลับมาหาตัวเองพยายามที่จะโฟกัสตัวเองพยายามที่จะทำงานพยายามที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น อันนี้คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเนาะที่พยายามอยู่ในช่วงนี้นะคะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของอนาคตที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีกันย์นะคะ อนาคตคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะในอนาคตของชาวราศีกันย์คุณได้ไพ่10เหรียญไพ่เศรษฐีนะ Knight of Pentacles The Chariot สี่ดาบและก็ Wheel of Fortune นะ โอเคสำหรับไพ่10เหรียญนะคะพูดได้ง่ายคือไพ่เศรษฐีนั่นเองนะ ไพ่เศรษฐีนั้นหมายความว่า ในอนาคตนะหรือในเดือนมกรากุมภามีนานี้เพราะว่ามันมีผล3เดือนด้วยกันเนาะ ชาวราศีกันย์จะมีข่าวดีในเรื่องของการได้รับมรดกอาจจะเป็นที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นะคะมรดกต่างๆที่สืบทอดกันมานะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะ หรืออาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายอาจจะไปพูดคุยตกลงกัน ในเรื่องของการมาสู่ขอนะมันจะมีเรื่องของพิธีมงคลสมรสหรือการกินดองเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาคือไพ่ Knight of Pentacles นะสำหรับไพ่ Knight of Pentacles เองนั้น ชาวราศีกันย์นะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของข้าราชการหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เครื่องแบบนะจะเป็นทหารตำรวจอะไรอย่างนี้นะคะ การงานของคุณเป็นไปได้ดีนะ เป็นไปได้อย่างราบรื่น เป็นไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้กระโดดข้ามขั้นข้ามตำแหน่ง ขึ้นตำแหน่งอะไรสูงมากมาย แต่เป็นไปเรื่อยๆ ราบรื่นดีนะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายงานที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนะคะ คนที่จะต้องมีการทำงานได้เดินทางไปทำงานใน ออกนอกสถานที่อะไรประมาณนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันเนาะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ในออฟฟิศหรืออะไรอย่างนี้นะคะออกนอกสถานที่ตลอด อย่างนี้ก็ราบรื่นเป็นไปด้วยดีเช่นเดียวกันนะไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ The Chariot นะ ไพ่ The Chariot คือไพ่ประจำราศีกรกฎ มีชาวราศีกันย์ไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎอยู่ในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ สำหรับตัวไพ่ใบนี้นะมันแสดงตรงไปตรงมาเลยคือ คุณจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นในอนาคตนะมีความ เขาเรียกว่าอะไรมั่นใจในตัวเองในการทำงาน แต่บางทีอารมณ์คุณก็ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะเหมือนเป็นคนที่สองบุคลิกในคนคนเดียวกันนะ อารมณ์คุณจะเป็นประมาณนั้นนะคะก็ขอ เตือนด้วยนะคะว่าคุณจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะอาจจะโมโหใครๆได้ง่ายๆคนรอบตัวคุณอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ก็ขอให้ balance ความรู้สึก นะคะของตัวเองด้วยนะ ต่อมาคือไพ่สี่ดาบสำหรับไพ่สี่ดาบรู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่จะพยายามบล็อก นะ บล็อกทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละค่ะบล็อก Facebook Instagram Twitter blah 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 ทุกช่องทางนะ พยายามที่จะบล็อกนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะในขณะนี้นะคะคุณสองคนอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรืออาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน นะคะ ก็จะทำให้คุณสองคนห่างๆกันบ้างในช่วงนี้นะ พูดได้ง่ายอาจจะเป็นการบล็อกใจกันด้วยบล็อกใจในที่นี้หมายความว่าอาจจะไม่อยากคุยไม่อยากเจอนะ ประมาณนั้นนะคะเป็นการบล็อกใจอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันมันมี2กรณีด้วยกันเนาะ หรือบางคนนะ ตกงานมีเกณฑ์ที่จะตกงานด้วยนะชาวราศีกันนะถ้าได้ไพ่สี่ดาบเนาะก็ขอให้ระมัดระวังขอให้กอดงานไว้แน่นๆในช่วงนี้นะคะ นะเพราะว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะตกงาน ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เจ้านายอาจจะเลิกจ้างได้ง่ายๆหรือว่าบริษัทไปไม่รอดแล้วอาจจะเลิกจ้างลูกจ้างประมาณนี้นะคะ นะ ต่อมานะคะคือไพ่ Wheel of Fortune นะสำหรับไพ่ Wheel of Fortune นะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันน่าจะได้มีการได้วนกลับมาเพื่อที่จะได้เจอกับสิ่งที่คุณเคย ทำกรรมดีกรรมไม่ดีร่วมกันนะมันเป็นไปได้สูงว่าคุณจะได้เจอกับคนที่คุณได้เขาเรียกว่าอะไรได้ทำบุญร่วมกันมานะบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่ ได้ทำบุญร่วมกันจากชาติปางก่อนนะจะได้เจอกันนะคะ คนสองคนจะได้เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตไว้แล้วนี่คือตัวไพ่ของชาว Wheel of Fortune นะคะมันเป็นประมาณนั้นนะคะคุณจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ คุณจะรู้นะถ้าบางทีคุณ เจอเขาแล้วเหมือนรู้จักกันมานานนะ อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคุณสองคนได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเราจะมาสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกันในเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สรุปไพ่เลยนะคะ ไพ่ไม้ Page of Wands และก็6ไม้นะคะไพ่ไม้ทั้งหมดเลยนะ ทั้ง3ใบที่เป็นไพ่สรุปนี่คือไพ่ไม้ทั้งหมดเลยของชาวราศีกันนะ ชาวราศีกัน จะมีเรื่องแบบ ให้คิดหรือว่าให้ต้องทบทวนนี่เกี่ยวในเรื่องของการงาน เยอะมากนะชาวราศีกันถ้าคิดมากในช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการทำงาน หรือการหาเงินนะ จะเป็นไปในทำนองนั้นมากกว่าเนาะเรามาดูในส่วนของไพ่ไม้ใบแรกไพ่ใบนี้นะคะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันนั้นมีประสบการณ์ในการทำงานอย่างโชคโชนนะ ทำงานหลากหลายแผนกหลากหลายอาชีพมาเยอะแยะมากมายนะถือได้ว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตนะ เป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคได้มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ประสบการณ์ในการสอนตัวเองนี่คือข้อดีของชาวราศีกัน นะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค นะอันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกันความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมาคือไพ่ Page of Wands นะชาวราศีกันมีความคาดหวังในตัวของผลงานในตัวของชิ้นงานจริงๆด้วยนะ บางคนอาจจะไปสมัครงานไว้นะ บางทีก็อาจจะมีความคาดหวังว่าจะได้รับงานนี้นะเป็นไปได้สูงนะเพราะว่ามันได้ไพ่6ไม้ด้วยนะ ได้ Page of Wands แล้วก็ต่อมาด้วยไพ่6ไม้ด้วยนั้นเป็นไปได้ว่าถ้าคุณคาดหวังว่าผลงานชิ้นนั้นมันจะออกมาดีไหมโปรเจกต์นั้นหัวหน้าจะชอบไหม เป็นไปได้สูงว่าหัวหน้าจะชอบนะคะเป็นไปได้สูงว่าโปรเจกต์ของคุณนั้นจะผ่านนะ และเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันว่าชาวราศีกันย์นั้นถ้าไปสมัครงานไว้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จหรือได้รับความยินดี นะตัวเองรู้สึกดีใจเหมือนมีคนรอบตัวมาแสดงความยินดีเหมือนในไพ่6ไม้นะคะ ไพ่6ไม้มันแสดงถึงว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้งานจากสิ่งที่คุณได้ไปสมัครงานมาแล้วอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแน่นอนนะในอนาคตอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอาจจะเป็นการได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักนะอาจจะเป็นการได้ไป บางคนอาจจะมีการเรียนจบได้รับปริญญาอะไร ตามที่คาดหวังไว้นะอันนี้คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนมีความสุขนะคะ ไพ่ไหนเป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบคุณก็แค่เก็บไว้เป็นคำเตือนในชีวิตของคุณนะคะก็อย่าเก็บไปใส่ใจมากนักนะ สำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Golden Angel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ